ครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่องโอปป้าบ้านนานะครับ วันนี้ก็วันที่ 29 ธันวาคมนะครับ ปี 2565 นะครับ อากาศที่เกาหลีวันนี้นะครับ ตอนเช้าอยู่ที่-4 องศานะครับ ช่วงบ่ายก็อยู่ประมาณ 2 องศานะครับ นี่ครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศหนาวมากนะครับ ดูฮะ หิมะครับตกตั้งแต่วันที่ 17 ฮะยังละลายยังไม่หมดเลยครับ ดูฮะ กองขาวๆเต็มนะฮะ นี่นะครับ อากาศหนาวเย็นฮะ หิมะไม่สามารถละลายได้นะฮะ เพราะส่วนที่ว่าตักออกตักทิ้งเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆครับ มาดูหน้างานก่อสร้างที่เกาหลีนะครับ หน้างานเมืองหนาวนะครับ ผมตอนนี้ อากาศอุณหภูมิติดลบมากนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆครับ มาดูครับ นี่ครับ เครื่องที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ เป็น เตาต้มน้ำครับ เตาต้มน้ำร้อนขนาดใหญ่นะฮะ มีน้ำหนักประมาณ 5 ตันเลยนะครับ ต้มไว้เพื่ออะไรครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่นะครับ มีน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะครับเป็นตัวเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ใช้ระบบไฟนะฮะระบบไฟฟ้าเผาผลาญนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนู้นก็เป็นถังน้ำนะครับผม ถังน้ำครับ ถังน้ำออกมาแล้วก็ยังนี่ครับ สูบเข้า มาที่หม้อต้ม พอต้มเสร็จปุ๊บ ไอ้น้ำร้อนครับ ไอ้น้ำร้อนใช่ไหมฮะไอ้น้ำร้อนก็ออกมาตามวาล์วนี้ครับ วาล์วตัวนี้ ออกมาครับ นี่ครับ ท่อสายนี้ครับ มานะครับ นี่ก็เป็นไอ้น้ำร้อนครับผม นี่ครับ เนื่องจากว่าที่เกาหลีนะฮะอากาศหนาวมากนะครับ ปูนไม่สามารถแข็งตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการอบปูนนะครับผม เพราะว่าน้ำในปูนเนี่ยมันกลายเป็นน้ำแข็งครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอบปูนฮะอบปูนด้วยไอ้น้ำร้อนครับ แต่บางที่ก็ใช้เครื่องนะฮะใช้เครื่องอบ บางที่ก็เป็น แอลกอฮอล์เหลวครับที่เป็นปี๊บนะฮะ เพิ่มความร้อนให้อุณหภูมิให้ปูนมันแข็งตัวได้ทันนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ย การรื้อแบบการเลื่อนแบบมันจะล่าช้านะครับ แล้วประสิทธิภาพเนื้อปูนเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะฮะ เพราะฉะนั้นที่เมืองหนาวนะเขาต้องอบปูนแบบนี้แหละครับไม่เหมือนประเทศเขตร้อนเหมือนบ้านเรานะฮะ นี่ครับ สภาพที่ว่า เราได้เอาผ้าใบคลุมไว้หมดนะฮะคลุมไว้ เพราะว่าข้างในเราต้องควบคุมอุณหภูมิฮะ อุณหภูมิห้ามต่ำกว่า 17 องศานะครับข้างในฮะถ้าต่ำนี่คือประสิทธิภาพการอบปูนนี่มันจะต้องอบหลายวันครับผมทำให้เสียงบประมาณแล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับ นี่ครับ ลักษณะงานหน้าหนาวที่ประเทศเกาหลีนะครับ ไม่ว่าเขตใดนะครับเราต้องทำการอบปูนนะฮะ อบ นี่ครับ ให้ดูสภาพครับข้างล่าง อบแบบนี้ครับประมาณ3วันนะครับ3วัน ช่วงระหว่าง3วันนี้ก็จะมีคนมาตรวจเช็คตลอดนะครับ ตรวจเช็คอุณหภูมิ ของเนื้อปูนแล้วก็ เช็คว่าปูนแข็งตัวหรือยังนะฮะจะมีเครื่องเช็คนะฮะเครื่องตรวจสอบของเนื้อปูนนะฮะ นี่แหละครับ ลักษณะงานก่อสร้าง ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับประเทศเมืองหนาวนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปนี้เอามาไว้ให้ เพื่อนๆน้องๆและก็ท่านผู้ชมฮะที่อยู่เมืองไทยและก็ต่างประเทศนะฮะ ให้ได้รับชมรับดูกันนะครับนี่แหละครับงานก่อสร้างที่เกาหลีใต้ นี่ครับ นี่แหละครับ ดูครับ ฮะ คนมันหลายเขาก็มีตัวเลือกนะ